여러분 안녕하세요 ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลี ม.โซล เล่ม สองบี ของเรานะครับผม อีปอนึน เขาเรียกว่าอะไรนะ อิลชิบยุก อิลชิบยุกปะสิบหก <laughs> ผมก็นับเลขไม่ค่อยเก่งนะครับผม อ่าโอเคมาบทที่สิบหก สิบหกกว่านะครับผม เอ่อชื่อบทนะครับผม 설날에는 밥 대신 떡국을 먹어요 ก็คือ we eat 떡국 instead of rice on New Year's Day ก็คือเรากิน ต๊อกกุกแทนข้าวนะครับผมในช่วงปีใหม่นั่นเอง อันนี้เดี๋ยว มันก็จะแฝงไปด้วยไวยากรณ์ที่เราจะต้องเรียนนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันเนาะ โอเค อี พี นี้ก็จะเป็น All Quiz Vocabulary นะครับผมเป็นคำศัพท์นั่นเอง เดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับผม คำศัพท์ข้อแรกนะครับ เดี๋ยวดูกันมีกี่ข้อจะได้เตรียมตัว ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวนะ ก็คือแบบเปิดมาแล้วก็คือมาเลยนะครับผม อย่างที่เคยบอกไปผมก็ไม่ได้เก่งนะ ผมก็แบบเหมือนไปเรียนมาแล้วก็เอามาเอาสิ่งที่ตัวเองเรียนมาถ่ายทอดแค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญเนาะ เอ่อคำศัพท์คำแรกนะครับผมของข้อที่หนึ่งก็มีทั้งหมดสามข้อเนาะโอเคข้อที่หนึ่งคำศัพท์คำแรกนะครับผมอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ตัวอย่างของเขาเนาะที่เขาวงไว้ให้ก็จะเป็น ฮันบกึล อิบดาก็คือฮันบกอันนี้คือเป็นชุดประจำชาติเกาหลีนะครับชุดฮันบกเนาะ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแล้วก็อิบดาก็คือหมายถึงสวมนะครับผมสวมชุดฮันบกนั่นเอง แล้วก็คำต่อมานะครับผม โคฮยางเงคาตาก็โคฮยางหมายถึงบ้านเกิดนะครับผมคาดาก็คือไปก็คือไปบ้านเกิดนั่นเอง คำต่อมานะครับผม เชแบเชแบก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมหรือผู้อาวุโสอันนี้รื่นเป็นคำชี้ว่าเราทำอะไรต่อสิ่งนั้นก็คือทำอะไรต่อผู้ใหญ่ อันนี้เข้าวงเล็บจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมฮาดาฮาดาหมายถึงทำ ก็คือแปลรวมๆเนี่ยหมายถึงว่าทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนั่นเองนะครับผม คำต่อมานะครับผม ชองมิโอ รื่นฮาดาชองมิโอก็คือ อันเนี้ย ผมแปลรวมๆกันก็คือเขาแปลรวมๆกันว่าแบบทำความเคารพต่อหน้าหลุมศพนะครับผมชองมิโอรื่นฮาดาก็คือจะใส่รื่นหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมถ้าเขาวงเล็บมาแบบนี้หมายถึง ชองมิโอฮาดาก็หมายถึงเคารพต่อหน้าหลุมศพคำต่อมานะครับผม ชาเรรื่น ชีเนดา หมายถึงเซ่นไหว้บรรพบุรุษตอนกลางวันนะครับผมคำนี้ คำต่อมานะครับผม ยุดโนลีรึนฮาตา ยุดโนลีก็คือเป็นการละเล่น เป็นชื่อการละเล่นของเกาหลีนะครับผม ฮาดาหมายถึงทำ ทำยุดนนลี ก็คือเล่นยุดนนลีนั่นเองครับผม เอ่อ ลองเอาไปเติมในภาพดูนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้เนาะ ยุดนนลี ประมาณนี้นะครับ มาดูข้อสองกันเลยดีกว่า ข้อสองนะครับผม เอ่อ เขาพูดอะไรกันนะ ผู้หญิง เอ่อ กับผู้ชายคนนี้ มาดู อ่ะ คนนี้น่าจะเป็นจูเหลียงเนาะ อ่ะ จูเหลียงก็พูดว่า ต๊อกกุกโมโกพัสโย เคยกิน อันนี้เคยนะครับผม เคย เคยอะไรไหม เคยลอง เคยลองอะไร เคยลองกิน เคยลองกินอะไร ต๊อกกุก อันนี้เป็นคำถามไหม อ่ะ เคยลองกินต๊อกกุกไหม ทีนี้ผู้หญิงเขาก็ตอบนะครับ ผู้หญิงน่าจะเป็นคุณเฮียนเนาะ เป็นคนเวียดนาม คนเฮียนเขาก็ตอบนะครับผม เน่ ชักนยอน ชอลนันเล มอกก็พัสโย ก็คือ อ่า ชักนยอนนี่คือปีที่แล้ว ชอลนันก็คือปีใหม่ ก็คือปีใหม่ปีที่แล้วเนี่ย เอ ก็คือชี้เวลาเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ มอกก็พัสโย ก็คือเคยกินนั่นเอง ก็คือเคยกินเมื่อตอนปีใหม่ ปีที่แล้วนะครับผม เรามาดูข้างล่างมันเป็นศัพท์อาหารเนาะ อันนี้ก็ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปใส่ใจกับมันมากก็ได้ เพราะมันเป็นคำศัพท์เฉพาะอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นบ้านเราก็ส้มตำอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเรียกส้มตำไปเลย ก็รู้ มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบศัพท์เฉพาะที่แบบ แบบไม่สามารถแปลได้จริงๆ แบบขนมอะไรอย่างเงี้ย มีไหมทองหยิบทองหยอด โอ้ อา ประมาณนี้ครับ โอ้ ทองหยิบทองหยอด is Thai dessert อะไรแบบนี้นะครับผม เป็นของหวานไทยเนาะ ประมาณนี้ อ่า อันนี้มาดูอาหารของเขานะครับ ต๊อกกุกก็คือเป็นแบบนี้นั่นเอง หิวอ่ะ ตอนนี้คือหิวมากจริงๆ โอ้ย my god แล้วก็คือมา มาสอนไอ้นี่ มาสอนอาหาร เห็นรูปอาหารอีก ก็คือหิวมากตอนสี่ทุ่ม อันนี้ก็คือตอนนี้คือสามทุ่มกว่าๆ จะสี่ทุ่มแล้วแต่หิวมาก อ่า โอเค คำต่อมาเลย อันนี้ต๊อกกุกไปแล้วเนาะ มันเรียกว่าต๊อกกุกนะครับ ก็คือไอ้ต๊อกคำเนี้ย ก็คือมันก็คือแบบแท่งแป้งอะ แล้วก็กุกก็คือแกง แกงแท่งแป้งอะ เออ ลอง ลองไป search ดูแล้วกันเนาะ คำต่อมานะครับ พินแทตอก พินแทตอก ก็คือพิซซ่าเกาหลีนะครับผม คำต่อมานะครับผม ชง อ่า ชงพยอน ชงพยอนก็คือแบบเหมือนต๊อกปั้นจากแป้งข้าว ข้าวเจ้า แบบใส่ไส้ ปั้นเป็นรูปพระจันทร์ เครื่องดวง หรือขนมไหว้พระจันทร์ อันนี้ผมไม่รู้อะ คือลองเอาคำเนี้ยไป search ดูนะครับผม ต่อมานะครับผม อ่า ฮันกวา ฮันกวาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ขนมฮันกวา ก็เป็นขนมพื้นเมือง เอ่อ เป็นแป้งสาลีปั้น แล้วก็เอาไปทอดชุบน้ำตาลนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่ก็น่าอร่อยอยู่นะ แต่ผมไม่เคยกินสักอันเลยนะเนี่ย คำต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ชิกเฮ ชิกเฮก็คือน้ำข้าวมอลนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหล้าหรือเปล่าไม่น่าใช่มั้ง น้ำข้าวมอลก็ไม่รู้นะก็เดี๋ยวลองใครมีโอกาสได้ไปเกาหลีก็ลองไปหากินดูนะครับผม อันนี้ก็เอ่อ 그림은 보고 무엇을 해야 하는지 말해보세요 ก็คือว่าดู อะไรนะ 그림은 그림หมายถึงรูปภาพเนาะ 보고 ดูรูปภาพแล้วก็ทำไมแล้วก็อะไร อะไร ต้องทำ ลองพูดกันดูลองคุยกันดูว่าเออดูรูปแล้วก็ลองคุยกันดูว่าควรจะต้องต้องทำอะไรก่อนนะครับผมโอเคเรามาดูคำกริยาที่เขาให้มานะครับผม เอ่อคำแรกนะครับผมก็จะเป็นพะงึลทักดาก็คือทักดาคือขัดถูพังก็คือห้องขัดถูห้องนั่นเองคำต่อมา เอ่อ เอ่อช่างเงินโพดา อ่าอันนี้ชางมันมาจากคำว่าชีจังจำได้ไหมที่แปลว่าตลาดโพดาดูตลาดแต่รวมๆแล้วก็คือหมายถึงการ จ่ายตลาดนะครับผมคือการซื้อของเข้ามาในบ้านในห้องนั่นเองนะครับผมจ้างเงินโพดาก็คือจ่ายตลาดเนาะ คำต่อมานะครับผม ชองลีลืนฮาดาชองลีก็คือจัดให้เรียบร้อยนะครับผมฮาดาคือทำก็คือจัดการจัด ระเบียบ ของต่างๆให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม คำต่อมานะครับผม ชอนกอจีชอนกอจีรึนฮาดาก็คือการล้างถ้วยล้างชาม เอ่อ คำต่อมาเซทักกีรึน ทุลิดาเซ เซทักกีก็คือเครื่องซักผ้านะครับผมลึนก็เป็นคำชี้เนาะว่าเราทำอะไรกับเครื่องซักผ้าทำอะไรทุลิดามันคือ การทำให้หมุนนะครับผมทำให้เคลื่อนที่รวมๆก็หมายถึงว่า เปิดเครื่องซักผ้าแต่ว่าความหมายโดยในอีกก็คือการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้ามันก็คือโอเคซักผ้านั่นแหละครับแต่ว่าเป็นเป็นคำกริยาที่แบบใช้กับเวลาเราซักผ้าด้วยเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับผม คำสุดท้ายนะครับผมชองโชกิรึน ทุลิดา อันนี้เราเคยเจอชองชองโซฮาดามาแล้วเนาะแต่ทีนี้มองมาใส่เป็นกีก็คือเป็นการทำความสะอาดทำการทำความสะอาดอะไรทุลีดาก็คือการทำให้หมุนหรือทำให้เครื่องทำงานอันนี้ก็จะเป็นคือทำความสะอาดนะครับผมมันจะมีแฝงความหมายแฝงในในว่าเออโดยใช้เครื่องดูดฝุ่นนะเพราะมันมีคำนี้นะที่แบบต้องทำให้เครื่องหมุนหรือว่าติดเครื่องนั่นเองครับ